สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเดินรอบร้านกันบ้างดีกว่า หลังจากที่ผมไม่ได้พาเดินรอบร้านมานานมากนะครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นผมไปต่างประเทศด้วย เพิ่งกลับมา <laughs> เพิ่งกลับมา แล้วก็พอกลับมามันก็มีอะไรเรื่องราวมากมายเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราพามาเดินรอบร้านอัปเดตสินค้าในร้านกันหน่อยว่ามีอะไรมาใหม่ ๆ บ้างไป อย่างแรกเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปคันอื่นกันนะ เรามาดูคันนี้ก่อนดีกว่า คันนี้คือ Dahon Hit อ่าหลายๆคนอาจจะพอรู้จักแล้วนะครับผม Dahon Hit Dahon Hit เนี่ยมีขายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นพิเศษอ่าโปรโมชั่นพิเศษคืออะไร ตัว Dahon Hit คันนี้เนี่ยปกติขายอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะ แต่โปรนี้มันมาใหม่ขายอยู่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม เก้าพันเก้าร้อย บาท อ่ะแถมยังมีของแถมพิเศษอีกนี่ เดี๋ยวหยิบของแถมให้ดู ของแถมพิเศษคือแพ็คนี้เลยนะนี่แพ็คนี้เลย อ่ะก็จะมีสายล็อก Dahon นะครับผม ไฟท้าย Dahon ขากระติก Dahon อันนี้เนี่ยเป็นของแถมสุดพิเศษที่แถมให้สำหรับตัว Dahon Hit โปรโมชั่นใหม่มีสี่สีนะ มีสีดำ สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีขาวนะครับผม อ่ะของมีจำนวนจำกัดมาก ต้องบอกตรงๆ อ่า เพราะว่าอันเนี้ยแต่ละร้านอ่ะได้มาแค่จำนวนเดียวนะครับผม เพราะฉะนั้นใครสนใจ Dahon Hit ตัวนี้กับโปรโมชั่นตัวนี้ รีบเลย รีบทักผมมาเลยนะครับผม หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วมันจะย้อนกลับไปขายราคาเดิมนะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะ แต่ตอนนี้ขายอยู่ เก้าพันเก้าร้อย จนกว่าจะหมดนะครับผม อันนี้เป็นสีดำสีใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจ Dahon Hit นะ โดยเฉพาะสีใหม่สีดำด้านทั้งคันเนี่ยนะครับผมรีบเลยนะครับผมรีบเลย รีบทักมาก่อนที่ของจะหมดนะอ่ะเราไปกันต่อ รอบนี้เราจะเดินรอบร้านจากแนวนี้แล้วกันอ่ะคาเซ่มาชินะครับผมคาเซ่มาชิตอนนี้ที่ร้านมีอยู่สามสีนะ มีสีดำสีทองสีเงินนะครับผมตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นจักรยานพับที่คุ้มมากๆ เพราะว่ามันได้สิบ speed ได้ดิสเบรกมาเรียบร้อยแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท คุ้มไหมคุ้มมากในราคาในคุณภาพคาเซ่มาชิออกแบบมาสวยมาก ตัวนี้เฟรมซ่อนสายลบรอยเชื่อมด้วยนะ ต้องบอกอย่างนั้นก่อน เพราะฉะนั้นผมว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับคาเซ่มาชิอ่ะ มาดูกันสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้คือ Dahon Verodon อ่าใคร คือใครที่เห็นในคลิปผมที่ผ่านมาเนี่ย Dahon Verodon นี่เป็นจักรยานไม่ได้พับ พับไม่ได้ พับไม่ได้เป็นเสือหมอบเลยล่ะ แต่เป็นเสือหมอบที่ Dahon ดีไซน์ออกมาได้เก๋มาก ก็คือคนตัวเล็กลงมาเนี่ยก็สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้ Dahon Verodon ตัวนี้อ่าเป็นเสือหมอบที่ อ่าเขาเรียกว่า ได้ได้อ่าช่วงไซส์เนี่ยมันค่อนข้างกว้างพอสมควรอ่า ถ้าเกิดเอาขนาดเป๊ะๆนะสำหรับคันนี้นะ คนตัวสูงสัก ร้อยเจ็ดสิบ จนถึง ร้อยเจ็ดสิบแปดกำลังสวย แต่ คนสูงสัก ร้อยหกสิบห้า ก็ปั่นได้นะครับผมสำหรับคันนี้อ่าแนะนำนะครับ ใครอยากได้เสือหมอบ cover cover ทั้งหมด ตัวนี้น่าสนใจราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ชุดขับ Shimano Tiagra เฟรมซ่อนสายทั้งหมด integrate ทั้งหมดไม่มีสายเลยเห็นไหมนี่สายไม่มีเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นคันนี้น่าสนใจมากๆ อ่ะ ต่อกันด้วย Fika Frappe Fika Frappe เนี่ยมากับสีใหม่ด้วยนะอ่าสีใหม่เนี่ยมีสีน้ำเงิน สีอ่าเทาเทาจะเป็นเทาด้านนะเอ้เทาเทาเงาเนี่ยว่าโทษทีมีสีเทาสีน้ำเงินนะครับที่มาสีใหม่แล้วก็สีแดงตัวนี้เป็นสีใหม่นะครับผมอ่านอกนั้น ตอนยังมีสีอีกหลายสีมากๆ Fika Frappe รอบนี้มาสีเยอะมากๆอ่าสีเยอะมากๆ ตัวนี้ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นจักรยานพับอลูมิเนียมนะครับผมอ่า มีตะแกรงมาให้แล้ว มีบังโคลนมาให้แล้ว ปั่นสบายๆ แนววินเทจ ดูดิ มันสวยนะ มันสวย มันดูคลาสสิก หน้าตาดูดี ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะสำหรับ Fika Frappe เรามาต่อกันที่ Dahon Horizon นะครับผม Horizon เนี่ยจะตอนนี้ที่สั่งได้จะมีอยู่ สาม สี มีสีเทา สีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับผม ตัวนี้คือสีเทานะ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท Horizon จุดเด่นก็คือยางเนี่ยยางหน้าหลังเนี่ยให้มาใหญ่เนาะได้ดิสเบรกเป็น Dahon ไม่กี่รุ่นที่ให้ดิสเบรกมา เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ดิสเบรกมาเรียบร้อยแล้ว เน้นปั่นลุยปั่นสนุกเลยอะสำหรับคันนี้ปั่นได้แบบ อ่าเขาเรียกว่าแนวเสือภูเขาที่เป็นพับได้แล้วกันอ่ามองอย่างนี้แล้วกัน เป็นจักรยานเสือภูเขาที่พับได้ นี่คือ Dahon Horizon เอ็กซ์ ซี สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทอ่ามีสีตามที่บอกไปเลยอ่าเทาเขียวแดงนะครับผม Dahon Boardwalk ไม่พูดถึงก็คนคงไม่ได้นะครับผม Dahon Boardwalk เนี่ย ตัวนี้จะเป็นอ่าถ้าเกิดว่า Dahon Boardwalk ดี เจ็ด นะ ตัวธรรมดาเนี่ยนะครับผมจะมีแค่สีเดียวอยู่ตอนนี้คือสีม่วงคันนี้เลยนะครับผมสีม่วงราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับสีอื่นๆอาจจะต้องรอผมไม่แน่ใจว่าจะมาปลายหลังสงกรานต์หรือว่าจะมาเดือนพฤษภาเลย อันนี้อาจจะต้องรอก่อนนะครับผมยังไม่มี confirm ใดๆทั้งสิ้น ว่าจะมีสีไหนเข้ามาบ้างนะครับอ่ะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิด ดี เจ็ด เหลือสีม่วง แล้วก็ ดี สิบ ดี สิบ เนี่ยได้เจ็ดอ่าได้สิบ speed นะได้สิบ speed อะไรได้สิบ speed ล้อหน้าหลังเป็นแบริ่งมาเรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปผมย้อนกลับไปดูคลิปหน่อย <laughs> Dahon Boardwalk ดี สิบ ผมบอกว่าเป็นจักรยานพับที่คุ้มค่าที่สุดณเวลานี้อ่าสำหรับ Dahon นะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ได้สิบ speed ได้เฟรม chromoly ได้ล้อหน้าหลังแบริ่ง เบาะนุ่มปลอกแฮนด์ดีเนี่ยอยากให้ดูเบาะ เบาะนุ่มเลย นิ่มมากๆปลอกแฮนด์มีที่พักมือ คือสบายไปหมดอ่ะคันนี้สบายไปหมด เชียร์มีสองสีนะ มีสีเขียวกับสีแดง ชอบสีไหนจัดสีนั้นนะครับผม ต่อด้วย อ่า บี เอ็ม เอ็กซ์ Red Line นะครับผมอ่าตัวนี้ราคา หกพันเก้าร้อย บาท เหมาะกับใคร เหมาะกับเด็ก เหมาะกับใคร เหมาะกับใครอยากได้ บี เอ็ม เอ็กซ์ สักคันหนึ่งปั่นย้อนเขาเรียกว่า ย้อนวัยอ่ะ ย้อนวัยสมัยก่อนเราปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ กันเนอะอ่าอ่า Red Line เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ยอดนิยมนะครับผมสำหรับ บี เอ็ม เอ็กซ์ ตัวนี้อ่ะ หกพันเก้าร้อย บาท มีสีเขียว สีครีม สีแดง สีดำ แล้วแต่ชอบละ เค เอช เอส เอฟ ยี่สิบ ที สาม เหลือคันสุดท้ายแล้วคันนี้ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทอ่าตอนนี้มีสีเทานะครับผม เค เอช เอส เอฟ ยี่สิบ ที สาม สนใจทักมานะ เหลือคันสุดท้ายแล้วสำหรับ F เค เอช เอส นะครับผม Mint ที เก้า ซี นะครับผม Mint ที เก้า ซี อ่า ที เก้า ซี เนี่ย ตัวนี้มันก็เหมือนกับอ่าคล้ายๆกับ Mint Bob เซเว่น Bob อะไรพวกนี้แหละ แต่ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ก็คือเป็นตัวราคาย่อมเยาลงมาได้เก้า speed นะสำหรับตัวนี้ได้เก้า speed มาเลยนะ ตัวนี้ตอนนี้จะมีแค่สีน้ำตาลตัวนี้ครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าสีอะไรสี จำจำชื่อสีมันไม่ได้ สีสนิมสีน้ำตาลแล้วกันอ่ะง่ายๆ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท Mint Bob เซเว่น มีสีเทาแลมโบอยู่นะครับ ความสวยความคลาสสิกของ Mint Bob เซเว่นยังอยู่เต็มอ่าอะไหล่ให้มาดูดีเนี่ยใช้ยาง Schwalbe Kojak มาด้วยนะครับผมตัวนี้ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทอ่าสนใจก็ยังทักมาได้นะครับ จักรยานไฟฟ้า Dahon นะครับผมตัวนี้คือ Dahon Unio นะครับผมพูดตรงๆ ของมันเพิ่งมาส่ง ยังไม่ได้สัมผัสอะไรกันมากมาย <laughs> เอาให้ดูก่อนราคาบอกราคาก่อนแล้วกันตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะ เป็นระบบ Mid Drive นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมอเตอร์จะอยู่ในกระโหลกนะครับผมอยู่ในกระโหลกตัวนี้ การปั่นทำได้ดีแน่นอน การปั่นทำได้ดีแน่นอนอ่าใช้ระบบ Assist นะครับผมจะไม่ได้ อ่าเป็นระบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่จะแบบบิดแล้วไปได้เลยไม่ใช่ จะใช้ระบบเป็นระบบช่วยปั่นนะครับผมเป็นระบบช่วยปั่น เดี๋ยวขอลองเล่นดูก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมบางคนอาจจะพอรู้แล้วล่ะ เพราะว่ามันเคยเข้ามาขายแล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ยอ่าผมเอาเข้ามาปุ๊บลูกค้าเอาไปเลย ไม่ได้ทำรีวิวไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เพราะ เพราะฉะนั้นลึกก็เลยยังไม่มีรีวิวคันนี้ออกมาให้ดูนะครับผมเดี๋ยวขอลองเล่นอีกรอบหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูว่าหน้าตาไอ้มันดียังไงระบบ Mid Drive เนี่ยมันแตกต่างกับระบบที่เป็นมอเตอร์อยู่ในดุมยังไงนะครับผมเดี๋ยวทำรีวิวให้ดูแล้วลองตัดสินใจกันอีกที แต่รู้ว่าระบบ Mid Drive ดีแน่นอนนะครับผมนี่คือ Dahon Unio แน่นอนถ้าเกิดอยากได้จักรยานพับอ่า e-bike น้ำหนักเบา ตัวนี้ไม่ตอบโจทย์ตัวนี้หนักแน่นอน แต่ มันปั่นดีแน่นอนอ่ะกล้ากล้ากล้าการันตีเลยระบบ Mid Drive เนี่ยมันแพงกว่าระบบที่ มอเตอร์อยู่ในดุม มันมาแค่สีเดียวนะครับผม Dahon Unio ตัวนี้มาแค่สีแดงสีเดียวเท่านั้นนะครับผม สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อ่ะพอพูดถึง e-bike แล้วไม่พูดถึงคันนี้ก็ไม่ได้นะ ต้องบอกว่ามันเป็น e-bike ที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่ขายมา <laughs> จริงๆจริงๆทำไมถึงชอบ เพราะว่าปกติ e-bike เนี่ยแต่ละคันเนี่ยน้ำหนักอยู่เท่าไหร่อ่ะสิบเจ็ดโลสิบแปดโลยี่สิบโลคันนี้อยู่ที่สิบสองโล เนี่ยคันนี้อยู่ที่สิบสองโลเป็นจักรยาน พับ e-bike ที่น้ำหนักเบาสุดๆเบาที่สุดเลยนะครับผมใครอยากได้จักรยานพับ e-bike นะคันนี้น่าสนใจมากนะครับมันคือ Dahon K Feather อ่า Feather ที่แปลว่าอะไรอะขนนกอะขนนกขนนกขนนกกับดอกไม้อ่า ไม่ใช่ <laughs> ขนนกดอกไม้พี่เบิร์ด <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่า พูดไปเดี๋ยวคนไม่รู้จักเยอะอ่าหรือว่าคนที่ดูผมจะรู้จักขนนกกับดอกไม้ก็ไม่รู้พี่เบิร์ดนะ <laughs> โอเคงั้นตามนั้นนะครับผมตัวนี้ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทมีมาสองสีนะมีสีเทาแล้วก็สีเขียวนะครับผมแล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนจัดสีนั้นนะครับอ่าสีเทาแล้วก็สีเขียว สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทจักรยานพับ e-bike ระบบ Assist เหมือนกันนะอ่าใครยังไม่เคยดูรีวิวย้อนกลับไปดูรีวิว search Dahon K Feather ยังไงก็ต้องเจอนะครับผมย้อนกลับไปดูรีวิวผมว่ามันเป็นจักรยาน e-bike ที่ดีมากๆหนึ่งตัวเลยในตลาดนะครับผมอ่ะ ไปกันต่อที่ Dahon อ่า Wiz Evo Dahon Wiz Evo เนี่ยราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมมีสองสีนะมีสีเหลืองแล้วก็สีดำด้านทั้งคันนะครับผม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ อ่ะ Dahon เค เก้า เอ็กซ์ นะเอาด้านนี้ดีกว่าย้อนแสงตะกี้นี้อ่ะ เค เก้า เอ็กซ์ เห็นไหม Dahon เค เก้า เอ็กซ์ เนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะ <laughs> ส หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท มี สอง สีนะ มีสีเทาแล้วก็สีเขียวนะครับ เป็นเขียวทหารเนาะแต่หน้าร้านตอนนี้จะมีแค่สีเทาอยู่นะครับผมสนใจก็ยังสั่งได้นะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะ ถัดมา Dahon เค สาม Plus ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ก็คือมันก็คือตัวเดียวกับ เค เก้า เอ็กซ์ นั่นแหละ ไม่ได้แตกต่าง อ่า ตัวนี้ Dahon เค สาม Plus ตัวนี้ขายอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย อ่า เป็นมือสองนะครับ คุ้มคันนี้คือแทนที่จะเสีย สองหมื่นสองพัน อ่ะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย อ่ะ จัดคันนี้เลย คุ้มแน่นอน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท อ่า ไปกันต่อ นี่ Dahon Mil ดี เก้า มี สอง สีนะครับ มีสีดำคันนี้เป็นสีดำด้านนะ แล้วก็มีสีเงินด้วยนะครับผมแล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนนะครับ ตัวนี้สีดำด้านคันนี้ราคาอยู่ที่อ่าสองหมื่นเก้าร้อย บาท สองหมื่นเก้าร้อย บาทสำหรับ Dahon Mil ดี เก้า นะครับผมเลือกได้ สอง สีนะ สีดำกับสีเงิน สีเงินไม่มีสั่งได้อ่ะต่อกันด้วยที่ Mint ที เก้า อ่า ยี่สิบ ดี คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคันที่ผมว่าคุ้มนะ หลายหลายคนมองข้ามมาก ๆ เลยหนึ่งคือ เก้า speed กะโหลกกวางดิสเบรกล้อหน้าหลังแบริ่ง จบแล้วอะในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท คุ้มไหมผมว่าคุ้มมาก คุ้มมากจริงๆสำหรับคันนี้ ตอนนี้หน้าร้านมีแค่สีเดียวคือสีเหลือบคันนี้เลยนะ ถ้าเกิดสนใจก็ทักมานะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ อ่ะ Dahon Curve หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว Dahon Curve ตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เป็นล้อ สิบหก นิ้วของ Dahon นะครับผมราคาไม่รุนแรง มีบังโคลนมาให้แล้ว เจ็ด speed ปั่นสบายๆ คอยืดได้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท อีกรุ่นหนึ่งที่ช่วงหลังมาแรงอยู่ดีมาแรงเฉย Dahon ชาว Dahon ชาวมี สอง สีให้เลือกนะครับ มีสีเทาแล้วก็สีแดงนะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับ Dahon ชาวนะอ่าเป็นจักรยานทรงแม่บ้านที่ผมเห็นมีแต่พ่อบ้านซื้อไปแต่งกันกระจายเลยแต่ละคน <laughs> เข้าไปดูใน Dahon Society ดิแต่ละคนแต่งกันกระจายแต่งกันโหดด้วย Dahon ชาวนะครับผมอ่ะต่อกันด้วย Fika อาราบิ Fika อาราบิตัวนี้มันมาใหม่นะ นี่เป็นมาใหม่ ตัวนี้เนี่ย Fika อาราบิราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ล้อ สิบหก นิ้ว น้ำหนักเบา เก้า โลกว่าเองอ่ะ เก้า โลกว่าเองสำหรับตัวนี้นะครับ มันมามีสีใหม่นะ คือสีนี้สีเขียว เห็นไหม มันออกเขียวแบบ เขียวนวลๆอ่ะ เขียวมิ้นท์นวลๆแล้วกัน ออกด้านๆหน่อยๆ แต่ไม่ด้านจ๋า <laughs> เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้คือสีเดิมนะ สีดำด้านนะครับผม อันนี้สีเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ สีแดงนี่แจ่มมาก แจ่มมาก เนี่ยมีสีแดงตัดดำที่หาง ตัดดำที่ตะเกียบหน่อยนึง สีแดง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ สีขาวนี่ก็เป็นสีขาวใหม่นะ อ่า เพราะว่าปกติมีขาวแต่มันตัดน้ำเงินบ้าง ตัดเทาบ้าง อันนี้เป็นตัดแบบออกกึ่งเทาๆน้ำตาลน้ำตาล เป็นสีขาวใหม่นะครับผม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ สีคันนี้ชอบสีไหนจัดสีนั้นนะ อ่า ไปต่อ Dahon Vibe หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เหลือคันสุดท้ายแล้ว คันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้ว หมดแล้วหมดเลย Dahon Vibe หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สนใจทักมาเป็นตัวเริ่มต้นสุดๆเลยของ Dahon นะครับผมสำหรับตัวนี้ ต่อกันที่ Dahon สามสิบ Anniversary <laughs> thirty Anniversary Remade ก็คือแต่ก่อนเนี่ยก็เคยทำมาแล้วเนอะอันนี้เนี่ยเหมือนกับทำใหม่โดยที่พัฒนาอะไหล่ให้มันดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย Deltec สายอะไรพวกเนี้ยที่มันใส่เข้ามาเลยนะครับล้อหน้าหลังเป็นแบริ่งสีทองทั้งคัน นี่สีทองทั้งคัน ที่สำคัญชุดขับ หนึ่งศูนย์ห้า สิบเอ็ด speed หนึ่งศูนย์ห้า สิบเอ็ด speed ล้อ สี่ศูนย์หก ตัวนี้ราคาคุ้มสุดๆ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อ่ะทำไมผมถึงบอกว่าคุ้ม ทำไมราคามันดูแพงใช่ไหม มันจริงไม่แพงนะ เมื่อเทียบกับ สิบเอ็ด speed ของ Dahon รุ่นอื่นๆเนี่ย ตัวเนี้ยผมถือว่าถูกที่สุดแล้ว ถูกมากๆด้วย ถูกกว่าหลายๆรุ่นเป็นแบบ แปดพัน เก้าพัน บาทอะอ่ะในได้ สิบเอ็ด speed มาเลยสำหรับคันนี้ ผมว่าเจ๋งมากๆ อ่ะ ถ้าเกิดสนใจทักมานะครับ Dahon Mu แอล เอ็กซ์ อ่า Dahon Mu แอล เอ็กซ์ คันนี้อยู่ที่ อ่า สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท อ่า สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สวย หน้าตาดูดี เฟรมโค้งมนดำด้าน อ่า ลบรอยเชื่อม น้ำหนักที่สำคัญ ต้องบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วคันนี้เนี่ย หนักแบบ เขาเรียกว่าเบาที่สุดในร้านละ เบาที่สุดในร้านละ แปดโลเก้า แปดโลเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคันเนี้ย เบาที่สุดในร้าน สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สนใจทักมา อ่ะ มาอีกคันหนึ่ง ตัวนี้ Dahon Vigor แอล ที นะครับผม ตัวนี้ชุดขับ หนึ่งศูนย์ห้า สิบเอ็ด speed นะ จานหน้า สอง จาน เฟรมโค้งออกมีแบบเหลี่ยมๆนิดนึง ใครยังไม่ดูรีวิว ลองย้อนกลับไปดู search Dahon Vigor แอล ที น่าจะเจอเลยนะครับผม ตัวนี้ราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เพราะเดี๋ยวเราไปตัวอะไหล่กันต่อหน่อยนึง <laughs> Dahon ตัวนี้คือ อ่า Dahon Clinch นะ Dahon Clinch นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ limited นะ limited ยังไง ตัวนี้ใช้ล้อ Dahon Odin มาเลย ล้อ Dahon Odin ตัวนี้เป็นล้อคาร์บอนนะครับ สีขาว เข้ากับสีขาวของเฟรมมากมากๆ ตัวนี้ใครเห็นก็ต้องบอกว่าสวยอะอะพูดตรงๆ ขนาดพับอยู่เนี่ยยังดูสวยเลยนะฮะตัวนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท แปดหมื่นเก้าพัน บาทสนใจทักมานะจ๊ะ มาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูพวกอะไหล่กันต่อแล้วกัน เราไม่ได้ทำกันมานานเนอะตัวคลิปเดินรอบร้าน เอาให้คุ้มๆไปเลยแล้วกัน ขอให้ผมขายของหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่มีของขาย <laughs> อ่ะไปดูกันต่อครับ เรามาดูที่เบาะ Brooks กันนะครับผมเบาะ Brooks เนี่ยทางร้านมีให้เลือกหลายตัวแหละ แต่ส่วนใหญ่นะวันนี้ที่ร้านลงเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง ก็ต้องยอมรับจริงๆว่า หลายๆคนอาจจะชอบเบาะยางของ Brooks เนอะ Cambrium แต่เบาะหนังอ่ะมันนั่งสบายกว่า นั่งสบายกว่า สุดท้ายแล้ว เวลาหนังมันเข้ารูปก้นเราไปเนี่ย เข้ารูปก้นแบบแบบแบะๆมาอย่างเงี้ย <laughs> มันนั่งแล้วมันสบายมันเนียนนะครับผมอ่ารุ่นที่แนะนำของ Brooks ก็คงจะหนีอะไรไปไม่พ้นสำหรับ Brooks บี สิบเจ็ด นะครับผม Brooks บี สิบเจ็ด เนี่ยดีที่สุดแล้ว สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเออสบายสบายใช้ง่ายนะครับ เชียร์ Brooks บี สิบเจ็ด จะเป็นตัว บี สิบเจ็ด Special ก็ได้ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วแต่ว่าเราจะชอบตัวไหนนะ แต่ค่อนข้างเชียร์ Brooks บี สิบเจ็ด ราคาเบาๆ ไม่แพงอ่ะแล้วก็อยากให้ดูตัวนี้ Limited มากๆ เห็นลายไหม นี่ ลายมันเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวผมซูมให้ดูดีกว่า นี่ สวยไหม มันคือกระเป๋าใต้อาน Brooks นะครับผมเป็นกระเป๋าใต้อาน Brooks ตัวนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท อ่า เป็นรุ่น บี สิบแปด นะครับผม กระเป๋าใต้อานรุ่น บี สิบแปด เป็น Two Box นะครับ สวยงามมากๆ ตัวนี้เป็น Limited นะทำมาผลิต อ่า ผมไม่แน่ใจเขาทำมากี่ใบอ่ะ แต่น้อยน้อยมากน้อยมาก เพราะฉะนั้นสนใจจัดมานะ <laughs> จัดมาได้เลยนะครับผม อ่ะ ไปกันต่อ เราไปดูไฟกันหน่อย เราไปดูไฟกันหน่อย ไฟเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่า ชุดที่ขายดีมากๆ คือตัวนี้ แอมสี่ร้อยกับ Rapid Micro นะครับผม สว่างดีคุ้มในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ <laughs> ของ Cat Eye ด้วยอ่ะ ของ Cat Eye ด้วย ผมว่า มันมั่นใจได้เนอะสำหรับ Cat Eye ทุกวันนี้ไฟที่ผมใช้ก็ของ Cat Eye เพราะว่าเคยไปใช้หลายๆแบรนด์แล้วอะโอเค หลายๆแบรนด์หน้าตาอาจจะดูดีดูสว่างใช้งานดี แต่มันไม่ทนอะมันไม่ทนเหมือนของ Cat Eye จริงๆ ต้องบอกว่างานของ Cat Eye ทนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวแบบอ่ะแบบชุดอย่างเงี้ยเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นใส่ถ่านนะ แค่ตัวนี้ยังทนเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นของ Cat Eye ผมเชื่อใจได้ ทุกวันนี้ไฟในร้านก็เลยเน้นขายแต่ของ Cat Eye เป็นหลักนะครับผมอ่ะอยากให้ดูตัวนี้ หลายๆคนจะพอเห็นละ ติ้งตอง ติ้งตอง อ่ะเอาเฮ้ยไม่ติ้งตองล่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อาจจะมีจับนี่นี่เห็นไหมอ่าตัวนี้คือกระดิ่งของ Cat Eye นะครับ รุ่น Nido <laughs> ใช่ป่ะ Nido อ่ะให้ดู Nido <laughs> มีสามสีนะ มีสีทอง สีเงิน สีดำ แล้วแต่ชอบสีไหนนะครับผมจัดกันได้ อยากได้วินเทจหน่อยก็สีทองกับสีเงินนะ สปอร์ตสปอร์ตหน่อยสีดำ ผมว่าสวยหน้าตาดูดี คลาสสิกแม่หล่อหล่อหล่อสำหรับตัวกระดิ่งตัวนี้ แล้วมันเล็กดีด้วยอ่ะเออเวลาใช้งานก็สบายใจเนาะสำหรับตัวนี้อ่ะอยากให้ดูปลอกแฮนด์นะครับผม ตัวนี้เป็นปลอกแฮนด์ของ Psychovation เป็นตัวใหม่นะเพิ่งเข้ามาตัวนี้นี่ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นปลอกแฮนด์หนังที่มีที่พักมือแล้วจับเนี่ยต้องบอกว่าปลอกแฮนด์หนังอันเนี้ยปกติปลอกแฮนด์หนังมันจะไม่นุ่มเนาะตัวเนี้ยนุ่มจับสบายมากๆนะครับผมสีน้ำตาลคลาสสิกแน่นอนปลอกแฮนด์หนังราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยตัวนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่กล้าการันตีความสวยงามมากๆ นี่นะครับผมดูดูงานเขาดูเนี้ยบดูดี Psychovation ตัวนี้แนะนำแต่ใครที่บอกว่าไม่เอาความคลาสสิกต้องการนิ่มอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องน้ำตาล จัดตัวนี้เลยอ่าตัวนี้เป็น Tomahawk Enduro นะครับ นิ่มนิ่มจริงๆ จับสบายจริงๆ ตัวนี้ขายดีนะ ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคาดีไหมล่ะตัวนี้เยี่ยมจริงๆสำหรับตัวนี้ ส่วนยางนอกเราก็มีให้เลือกพอสมควรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Schwalbe นะครับผม Kenda หรือไม่ก็ตัวแบบอ่ายาง สิบหก นิ้ว สิบหก สามสี่เก้า สิบหก สามศูนย์ห้า ยี่สิบ สี่ศูนย์หก ยี่สิบ สี่ห้าหนึ่ง เรามีให้ครบนะครับ ทักกันมาได้ผมคงไม่ไล่ไปทุกตัวนะอ่ะเราไล่กันแบบคร่าวๆแล้วกัน รุ่นนี้ขายดีอ่า Schwalbe อ่า Schwalbe One นะครับผมตัวนี้เส้นละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเส้นละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท มีสีดำมีขอบอ่ามีทั้งสีดำล้วนทั้งอันแล้วก็ขอบเหลืองแบบตัวนี้นะครับผมตัวนี้สวยมาก ตัวนี้ผมใช้เองอยู่นะครับ หรือ อ่าจะเป็นอ่า Schwalbe Big Apple ใครชอบยางใหญ่มาจัดได้นะครับ ใช่ชอบยางใหญ่ตัวนี้เนี่ย work เลย ตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อเส้นนะอ่าพวกเนี้ยเรามีให้เลือกนะครับผมอ่าไม่ต้องไปที่ไหนไกล ส่วนนี่ ยางใน เติม เติมมากๆ <laughs> อยากได้ไซส์ไหนอ่ะบอกมาบอกมายางในมีครบนะยางในมีครบ อยากได้ไซส์ไหนบอกมาอ่ามีให้ครบหมดนะครับผมอันไหนขาดผมก็เติมอันไหนขาดผมก็เติมแหละไม่ต้องห่วง ไม่มียางแบบเก่าค้างสต็อกแน่นอนนะสำหรับยางใน อีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงคงไม่เป็นไปไม่ได้นะ <laughs> มันคืออ่ากระเป๋าใส่รถนะครับผมหรือกล่องใส่รถของวิสิตานะครับ ตัวนี้ก็คือวิสิตาคีเปอร์มีทั้ง สิบหก นิ้วแล้วก็ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น สองจุดศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นพัฒนามาจากรุ่นเดิมเรียบร้อยแล้ว มีหลายสีให้เลือกนะ มีเนี่ยมีซิปเขียวซิปส้ม สีดำล้วนแล้วแต่จะชอบแล้วสำหรับตัวนี้แนะนำตัว ยี่สิบ นิ้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตัว สิบหก นิ้ว สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วแต่ชอบว่าชอบตัวไหนนะครับผม อ่ะมาปิดคลิปกันดีกว่านะครับผมใครที่สนใจตัวไหนทักผมมานะ ของมีให้เลือกตึมมากมายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยชอบอันไหนก็ทักมานะครับผมจักรยานมีของมาใหม่เยอะ Dahon Hitch มีโปรโมชั่นอยู่รีบเลยหมดแล้วหมดเลยนะครับผมในราคานี้นะไม่ใช่ว่า Dahon Hitch จะหมด แต่ว่าอ่ามันจะต้องปรับขึ้นเป็นราคาเดิม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แต่ตอนนี้มันขายอยู่ เก้าพันเก้าร้อย ถ้าเกิดหมดแล้วก็จบไปนะครับผมเพราะฉะนั้นชอบตัวไหนทักมาสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หรือ สั่งมาใน ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ จะเป็น at sign Bike Garden บี เค เค มี at sign นำหน้านะ มี at sign นำหน้า กับ หรือทัก message มาใน Facebook ก็ได้นะครับผม ใครไม่สะดวกมาที่ร้านสั่งได้นะครับผม ถ้าเกิดจักรยานเนี่ยมีค่าส่ง สามร้อย บาท อ่า มีค่าส่ง สามร้อย บาท หรือจะไปสั่ง อ่า สั่งเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ว่า แต่ละอันมันจะใหญ่ขนาดไหน ถ้าเกิดเล็กๆมันก็ค่าส่งนิดเดียวนะครับผม ส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ยังไงก็กราบลากันไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ